ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญที่ระลึกไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัด นครปฐมนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้าง ในวันที่ 14 มีนา 2541 ครับ เป็นเหรียญปลอมนะครับ เหรียญนี้ผมไปเช่ามาจากสนามพระที่ปทุมธานีครับ เป็นพระกองครับ ด้วยราคา 50 บาทครับ พระเครื่องของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยที่เป็นของปลอมเลียนแบบ ที่อยู่ตามสนามพระต่างๆเนี่ย ก็มีมากมายด้วยกันหลายราคาครับ อย่างที่ผมไปเช่า ตามสนามพระปลอม ต่างๆเนี่ยเหรียญต่างๆนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ราคา 20 บาท 50 บาท 100 บาท 300 บาทนะครับสำหรับ พระปลอม ของหลวงพ่อเปิ่นนะครับที่เป็นเหรียญนะครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างสูงครับ การเล่นหา พระเครื่อง ของหลวงพ่อเปิ่นทุกรุ่นทุกแบบนะครับ จะต้องเน้นคำนี้นะครับคือจุดตำหนิต่างๆครับ จุดตำหนิหน้าเหรียญจุดตำหนิขอบเหรียญ สำคัญครับสำหรับ คนที่จะเล่นเหรียญของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ เรื่องการ ดู YouTube ดู Facebook เนี่ย เราก็ต้องเลือกดูอีกนะครับว่าคนที่เขามาให้ความรู้เนี่ย เขามีความรู้จริงหรือเปล่าครับ บางท่านเนี่ยไปเจอ เซียนพระปลอมทำเรื่องลง YouTube เอาพระสมเด็จมาลง เอาพระหลวงพ่อเงินของปลอมมาลง เอาพระเนื้อดิน พระรอดพระคงพระเปิม พระบิตาเนี่ยเอาของปลอมเนี่ยเอามาลงให้ เพื่อนๆดูได้ศึกษากันเนี่ย นั่นก็เสี่ยงครับ เอาพระปลอมเอามาลงโชว์ให้ดูครับ วงการพระเครื่องเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาพระปลอมเนี่ยเอามาโชว์ความโง่ ให้ ดูกันครับ วงการพระก็จะเรียกงี้กันนะครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องศึกษาไปนะครับ บางท่านเนี่ยชอบเช่าพระ สมเด็จปลอมๆตามตลาดนัด ตามหลังตลาดมา พระรอดพระคงเนี่ยราคาเป็นล้านไปเช่ามาตามตลาดนัดตามหลังตลาดเนี่ยแล้วตีเป็นของแท้กัน อันนี้ก็เสี่ยงครับ ครับ มาดูเหรียญกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ เขาเรียกเหรียญรุ่น Amazing ครับปี 2541 ครับ ครับภาพขยายครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าเหรียญนี้ถ้าได้แท้เนี่ยจะเป็นแบบไหนครับ ให้มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเงินลงยาสีเขียวเนี่ย ของแท้เนี่ย พื้นเหรียญตรงด้านข้างเนี่ยจะไม่มีหมายเลข อยู่ครับ จะไม่มีการตอกหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับ ดูง่ายครับสำหรับคนที่เล่นพระเป็นครับ ของแท้เนี่ยเงินลงยาจะไม่มีการตอกเลขไว้ตรงนี้ครับ จะไปตอกไว้ด้านหลังเหรียญครับ สังเกตง่ายๆครับ และจุดนี้ครับ ก็จะไม่มีการตอกโค้ดไว้ครับ ครับเดี๋ยวมาดูภาพขยายครับ ครับ ของปลอมเนี่ยก็จะมีการตอก หมายเลขกำกับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะตอกโค้ดอยู่ตรงนี้ครับ ของแท้ๆนี่พื้นผิวจะเรียบไปเลยครับ ไม่มีการตอกโค้ดครับ ครับของปลอมครับ เหรียญนี้เช่ามา50 บาทครับ เอามาให้ เพื่อนๆพี่น้องชาววัดบางพระเนี่ยศึกษากันครับ เอาไว้ป้องกันเซียนพระปลอมพระดันพระเสริมครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ รุ่น Amazing ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งของวัดบางพระครับ ถ้าเหรียญแท้ๆด้านหลังเหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ถ้าเหรียญแท้ๆก็จะมีการตอก โค้ดหมายเลขก็ตรงนี้ครับ ตอกตั้งแต่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาด้านนี้ครับ สังเกตเห็นได้ชัดครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ เป็นหมายเลขครับประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็จะต่อโค้ดยันไว้ตรงนี้อีกทีครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ ส่วนเหรียญปลอมเนี่ยจะไม่มีครับ เกตง่ายๆนะครับ นี่เหรียญปลอมเลียนแบบมาครับ ครับ ของปลอมก็ทำได้สวยครับเอาไว้หลอกขาย เซียนพระ ปลอมของวัดบางพระครับที่ชอบของถูกครับ ครับอย่าลืมนะครับ ของแท้จะต้องมีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับ โค้ดหมายเลขครับ แล้วก็จะมีต่อ โค้ดยันไว้ตรงนี้ครับ ของปลอมเลียนแบบครับ บางท่านเนี่ย เก็บพระปลอม เยอะแยะหมดครับอย่างเช่นพระสมเด็จ พระบิดตา พระรอดพระคงพระเปิม พระเนื้อดินเผาต่างๆเนี่ย จนเต็มบ้านไปหมดครับ บางท่านเนี่ยถ้าเก็บพระปลอมเยอะๆเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าเซียนบ้านพระอุปโลกครับ วงการเขาเรียกกันนี้นะครับ การเล่นหาเนี่ย ต้องเลือกเล่นครับ เลือกเล่นพระแท้ๆพระมีจุดตำหนินะครับ อันไหนที่พระไม่มีจุดตำหนิเนี่ย ให้คัดออกไปเลยนะครับอย่าเก็บไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะเป็น บ้านเซียนพระอุปโลกนะครับ ครับ ไปดูกันรอบๆเหรียญครับ ครับของปลอมนี่ก็จะมีการ ต่อโค้ดหมายเลขไว้ด้านหน้าครับ เหรียญเนื้อเงินลงยาครับปี2541ครับ ครับภาพขยายครับ ดูกันไปนะครับหลายมุมครับ เอาไว้ศึกษาครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ เอาไว้ป้องกันเซียนพระปลอมพระดันพระเสริมครับ เดี๋ยวนี้ของปลอมเลียนแบบออกมาเยอะครับ ครับสักครู่นะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำข้อมูล เหรียญพระปลอมที่ผมไปเช่ามาเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษาและก็ระวังกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย คงได้ความรู้ ไปนะครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ